สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ จากสองกระทง มาเป็นกระทงเดียวแล้วรวบเลยทีเดียว จะดันง่ายดันยากก็ ยังไม่รู้เลยเนี่ยมันไปได้ครึ่งได้ค่อนแล้ว ต้องใส่ข้างหน้าจะข้างหน้ารถนี่จะวิ่งไม่ได้นะเพราะว่า น้ำด้านนี้นะครับเขาทำนาแล้ว มันไหลเข้ามาซึมเข้ามานะครับ บริเวณทางป่าเขียวๆเนี่ยมันยังสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บตะเข็บมาเรื่อยๆนะครับถึงจะรู้ ตอนนี้เกียร์ยาวแล้วนะ วันทะมั่งวันนี้ แต่เป็นคนกระทงเดียวไปซะให้เรียบๆร้อยไปเลย ไม่ต้องมาขยักขย่อนนะครับ นี่ขวางตัดรอยรถเกี่ยวไปเลย ลองล้อไปด้วย มีน้ำนะครับบริเวณนั้นน่ะ นั่นน่ะเปียกล้อเลยนะครับเปียกล้อหน้านะครับ แล้วไปเจอของชอบอีกแล้ว หมายเสียง โบร้องครวญครางดีจัง ลั่นได้ยินทั้งหมู่บ้านเลย อยู่ที่หมู่บ้านแบบที่รุนนะครับ เนี่ยใกล้ๆนี่เบาๆนะแต่อยู่ไกลๆนะร้องโอ้โห กล้องดีจัง ลากยาวมาแล้วครับ ไม่ต้องพักแล้วครับดินเพราะว่ามันเริ่มใกล้เคียงแล้ว เนี่ยมีน้ำนะครับ ไปวัดดวงไป ลากยาวอย่างนี้ค่อยมองง่ายหน่อยนะครับแนวดิน แล้วค่อยมาเก็บที่หลังนะครับ ตะเข็บนี่ เขาจะไถตากด้วยหรือเปล่า ล้อเปียกน้ำแล้วเดี๋ยวได้เรื่องเจอของชอบนะครับ เรามองว่าใกล้เคียงนะครับมาอยู่ข้างบนนี้บริเวณที่รถอยู่นี่ยังต่ำอยู่นะครับ ก็พาดินไป กองไว้อีก ขยักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเกลี่ยไปนะครับ โอ้โหทนดีจัง พักกินข้าวประมาณสักครึ่งชั่วโมงเองมะ รถได้พักนะครับ ตรงนั้นก็ยาวเลยตั้งแต่เช้านะครับ ฟังไกลๆเพราะดีจังนะครับโบหอนนี่ บริเวณตรงรถอยู่กับขวามือนี่ไม่ได้เกี่ยวสักครั้งนะครับ เพราะรถเกี่ยวลงไม่ได้ ลมจัด แล้วก็ตรงหน้าเราเนี่ยสูงนะครับนี่ตรงนี้ สูงแล้วก็ชายคันเนี่ยสูง แล้วก็ตรงกลางสูงอีกนิดหน่อยเนี่ยประมาณนี้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเกี่ยรวมไปนู่นเลย แล้วก็ด้านนู้นนะครับด้านเขียวๆนั่นน่ะนั่นก็ต่ำนะครับแต่เขาจะต้องการน้ำให้เทลงไปตรงรางทางนู้นนะครับ ก็เลยให้เน้นตรงนี้สูงหน่อย แม่ทนดีจัง ตั้งแต่เช้าแล้วเอา แล้วก็เหยียบอย่างนี้นะครับ ไม่เคยผ่อนเลย แม่มองอย่างนี้ก็เรียบสวยดีดิแต่ว่ามันยังสูงอยู่นะครับ ต้องคาดคะเนให้มันแม่นนะครับ งั้นเดี๋ยวจะเสียเที่ยว นี่ลากยาวแล้วครับ คงเคงหน่อยตรงนั้นเป็นรอยรถเกี่ยวนะครับเขาเกี่ยวตอนมีน้ำ ยอมรับครับว่าทนดีจัง มาเป่า หลังพึ่งหน่อย ฝุ่นมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอารถเล็กมาไถไว้ด้วย เดี๋ยวเป่ามาน้ำนะครับ ความร้อนขึ้น ไม่เป่ามาน้ำเป่าในรังผึ้งนะครับ
น้ำเดือดจังเลย
ความร้อนมันขึ้นครับลองมาเป่าหน่อย ตรงกลางนี่ เริ่มจะใกล้เคียงเหลือตรงด้านริมนะครับ อาจจะสูงนิดหน่อย อาจจะต้องมีการวางผานสักครั้งหนึ่ง ทนลมไปคราวนึงครับ ที่เขาเอาดินมา กองไว้ในที่ต่ำครับมันอาจจะลม คราวหน้าปล่อยน้ำแห้งแล้วก็ตากไว้นี่หายลมแน่แล้วที่ก็จะเสมอกันนะครับ ได้ที่เสมอกันแล้วก็ไม่ลมด้วย นี่บริเวณนี้นะครับยังลม สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเขาถอยกลับแล้ววางใบมีด เกียร์กลับนี่แสดงว่าใกล้เคียงแล้ว แดดร้อนเหลือเกิน ถอยเร็วมันนะครับดินมันก้อนเขย่ารถ ตรงนั้นเป็นหัวคะนาเก่านะครับที่เราดันทิ้งไป เดี๋ยวเรารออยู่บริเวณนี้นะครับ ดูที่ว่าบริเวณนี้เขาจะวางผานอีกครั้งไหมน่าจะวางผานนะครับเพราะมันยังสูงอยู่เนี่ยด้านริมนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มาวางผานพลิกหน้าดินตรงนี้ ตรงที่เราบอกไว้ครั้งแรกนะครับ มันยังสูงอยู่ ก็ บริเวณนี้สูงเดี๋ยว ไถแล้วก็ เอาใบดัน ไปวางไว้นู่นแหละครับที่ต่ำๆตรงนู้น แม่ทนดีจัง จากเช้ายันเย็นเลย พักตอนกินข้าวหน่อยเดียวเอง เนี่ยครับบริเวณนี้มันสูงอยู่นะครับ โอ้โหลากไม้ครับ นี่แหละครับที่เราทำงานไปตั้งแต่เช้านะครับ นี่ตรงนี้ยังสูงอยู่เลย แล้วก็ตรงกลางนิดนึง แล้วก็ด้านริมอาจจะเกี่ยไปทางนู้นนะครับหน้ารถแล้วก็ทางนู้นหญ้าเขียวๆนะครับ ก็อยู่ที่คนบนรถนะครับที่อ่านแนวดิน เวลาสูบน้ำนะครับถึงจะรู้ว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำสูบน้ำใส่นะครับ เห็นใจรถเลยครับ อึดทนดีจริงๆ โอ้โหไม่อยากจะเข้าเลยเพราะเราพาหน้าดินไปแล้วด้วยนะครับ จะเสร็จไหมนี่วันนี้อาจจะค่ำหน่อยหรืออาจจะเย็นหน่อย จะไม่ต้องเสียเวลามาอีกเที่ยวนึงครับ ไถพลิกหน้าดินนะครับ เพื่อจะเอาดินไปโรยทางนู้นนะครับ โน่นทางหน้าเราโน่น อาจจะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับ คงจะไปเที่ยวสุดท้ายแล้วครับ จอดดูอาการก่อนนะครับ สงสัยความร้อนจะขึ้น ไปต่อ พังยากคันนี้ ทนดีจัง ไถบริเวณนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะวางไปด้านหน้านะครับ น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แล้วก็ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้น เอาทำอะไรของเขาวะหน้า มันก็ฟู่ออกเนี่ยเปิดหม้อน้ำอ่ะ เปิดหม้อน้ำออกก็ฟู่ดิ
มันยกไม่ไหวว่ะ
โอ้ไปเปิดมันกำลังร้อนๆน่ะ
มันร้อนอ่ะพ่นว่ะ
มันก็ต้องพ่นอย่างนั้นแน่ โอ้โหดีมันฟู่ใส่หน้าใส่ตา
ที่ไปโดนหน้าโดนตา
ไปเปิดมันออกทำไมมีกระเบา รถ แหมหาเรื่องซะแล้วไปเปิดหม้อน้ำตอน ร้อนๆนี่ แหมไม่เข้าเรื่องเลย พอไหมน่ะ น้ำไม่พอแน่โอ้โหฟู่ออกไม่ใช่น้อยๆ ไปเปิดได้ตอน หม้อน้ำร้อนๆแล้วเปิดใส่หน้าเอา เรียกว่าข้อควรระวังนะครับ จะหมดจะอะไรก็ดับเครื่องให้มันเย็นก่อน อันตราย โอ้หมดน้ำไปครึ่งบึง เติมน้ำใหม่นะครับ อย่าไปหาทำนะครับท่านผู้ชม หม้อน้ำนี่มันร้อนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงมัน แล้วก็เราก็มีเกความร้อนบอก แหมคิดว่าหมดหล่อซะแล้ว อย่าไปหาทำนะครับท่านผู้ชม หม้อน้ำร้อนๆนี่ไปเปิดหน้าตาแหกชนะอันตราย ก็ต้องการเกลี่ยแค่เนินนี้นะครับนี่ แล้วก็รอยไถนี่จะไปวางทางนู้นนะครับ มันก็ยังไม่100%นะครับนี่ตรงกลางตรงหน้าเรานี่ยังสูงอยู่ ทางนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ ไม่ใช่น้อยๆอาจจะตะเข็บช่วยได้เยอะนะครับที่เป็นรอยๆอยู่เนี่ย ตะเข็บดินที่ปิ้นออกจากใบด้านหน้านะครับ ยังช่วยได้เยอะ มองดูแล้วไม่น่าเสร็จนะครับวันนี้ ตรงนี้ยังเนินเยอะอยู่เลยนะครับ น้องๆศอกเลยเนี่ย แล้วฝ่าจะพาดิน ตรงนี้ไปอีกโอ้โหอีกเยอะนะครับท่านผู้ชม น่าจะต่อพรุ่งนี้ละมั้งเพราะว่าดูสภาพแล้วนี่ ทางนู้นก็ยังต่ำอยู่นะครับตรงหญ้าเขียวของต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็ยังต่ำอยู่แต่ทางนี้สูงนะครับ เดี๋ยวทำครึ่งๆกลางๆมันจะดูไม่ดี ทำไม่เสร็จมันจะดูไม่ดีนะครับให้คนอื่นมาแก้แล้วก็มีการต่อว่าต่อขานกันอีกเรื่องจะเยอะ น่าจะต่อพรุ่งนี้อีกวันนะแหมถ้ามาสองคันนี่นะเสร็จไปแล้วนี่ ยังไงเจ้าของนาก็เยอะซะด้วยเพราะว่าให้มาคันเดียวมันก็มีค่าเท่ากันแหละ ได้เสร็จเร็วๆถ้าจะให้เสร็จเรียบร้อยนี่อย่างน้อยๆต้องมี 3-4 ชั่วโมงนะครับถึงจะเสร็จเรียบร้อยแหละถึงจะเรียบ เป็นเนื้อที่เดียวกันแล้วก็ไถไปเลย หรือไม่งั้นก็สูบน้ำใส่แล้วค่อยมาไถ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เป็นเที่ยวที่น่าจะเป็นเที่ยวที่2แล้วนะครับ ระดับมันยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะครับ เราก็จากลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงจะติดตามให้นะครับสำหรับที่พื้นนี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ